สวัสดีครับพี่อาร์มเองครับ วันนี้พร้อมจะมาวาดเล่นกับพี่อาร์มกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์กันเลย
มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นพี่อาร์มก็จะวาดโจทย์ขึ้นมาก่อนครับ มาดูโจทย์ของเรากัน และนี่ก็คือโจทย์ของเราครับ ซึ่งเดี๋ยวภาพโจทย์เนี่ยก็จะไปอยู่ในแฟนเพจ ArtMonster Studio ด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถไปโหลดมาชวนน้องๆ วาดเล่นกันได้เลยนะครับ มาได้โจทย์แล้ว มาสนุกกันเลย ก่อนอื่นครับ ดูดูแล้วจากโจทย์ นี่ก็น่าจะเป็นหน้าตาของใครสักคนใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไปไกลครับ มาลองวาดหน้าตาของตัวเองกันก่อนดีกว่าครับ อย่างเช่นพี่อาร์มเราก็จะเริ่มต้นด้วยการวาดจมูกลงไปครับ ตามมาด้วยปากยิ้มซะหน่อย เอ๊ะ หรือว่าจะแลบลิ้นดีนะ เบ้ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบให้มีน้ำลายไหลก็ไม่ต้องวาดแบบพี่อาร์มแบบนี้นะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับ เติมคิ้วซะหน่อย นี่ได้คิ้วแล้ว เอ๊ะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าคิ้วเนี่ยอยากได้แบบโกรธๆครับพี่อาร์ม ได้เลยครับ ถ้าคิ้วโกรธก็แบบนี้ นี่กำลังโกรธเลย อืม นี่นี่นี่ <laughs> แต่ว่าดูน่าจะเครียดเกินไป ขอคิ้วแบบยิ้มแย้มแจ่มใสธรรมดาก็แล้วกันนะครับ ส่วนดวงตาหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะแบบนี้มันกำลังหลับตาอยู่หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็เหมือนกับตามันหลับแบบปิดตาอยู่ใช่ไหมแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนรูปแบบนะครับ เราก็อาจจะเติมแบบนี้ครับ เติมวงกลมลงไป แล้วก็ใส่ดวงตา ที่เราคิดว่าเป็นตาของเราแบบนี้ครับ ว้าว นี่กลายเป็นดวงตาแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นสาวๆก็เติมขนตาแบบนี้ได้นะครับ แต่จะต้องเติม ลิปสติกให้กับตัวเราซะหน่อย อุ้ยดูท่าจะหวานเกินไปไม่ใช่ตัวพี่อาร์มเลย อ้าว จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับ เติมรายละเอียดต่างๆ ส่วนหู เราก็ใช้เส้นโค้งแบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาถึงทรงผมครับ อืม ทรงผมพี่อาร์มก็ไม่ยากเลยนะครับ วันนี้พี่อาร์มแสกข้าง ฟ้าบแบบนี้ ฟ้าบ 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 แบบนี้ อ้าว ดูแล้วนี่ก็เป็นการใช้เส้นๆทำเป็นทรงผมนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่คุ้นแบบนี้แล้วก็เราก็สามารถที่จะวาด เส้นแบบนี้ครับ แบบนี้ แล้วก็มาดูว่าเสื้อผ้าพี่อาร์มใส่แบบไหนกัน มีคอลงมาเล็กน้อย แบบนี้ครับ แล้วก็มีเสื้อยืดนะครับ แล้วก็มีเสื้อเชิ้ตทับลงมา เป็นลายตารางตารางถูกไหมครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นเสื้อยืดนะครับ คอกลมเลยตรงนี้ แล้วก็อาจจะชูไม้ชูมือ ก็แล้วแต่เราเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นพี่อาร์มใส่เสื้อพับแขนเสื้ออยู่แบบนี้ ที่เหลือก็ชูมือขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สมมุติว่าทำนิ้วมือเป็นแบบโอเค โอเคเลย <laughs> จากนั้นก็อีกมือหนึ่งครับ นี่ก็มีพับแขนเสื้อเหมือนกัน ปั๊บ แล้วก็เป็นตัวเสื้อลงมาแบบนี้ครับ ซึ่งวันนี้เราอาจจะวาดแค่ครึ่งตัวก่อนก็ได้นะครับ เท่านี้เอง แล้วก็ตามด้วยมือหน่อยด้านนี้ ปั๊บ สมมุติว่าด้านนี้พี่อาร์มเป็นมือธรรมดาเลยครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ จากนั้นก็ตกแต่งลวดลายของเสื้อของพี่อาร์มครับ เป็นลายเส้นๆแบบนี้ อ่า ตรงนี้มีกระเป๋าด้วย แบบนี้ ใส่ลวดลายให้เรียบร้อย จากนั้นใครจะไปลงสีก็แล้วแต่ตามใจชอบได้เลยครับ อืม รวมถึงจะใส่คำพูดด้วยก็ได้ H I Hi สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ วันนี้กับ Doodle กับพี่อาร์ม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเอาไว้ก่อนนะครับ จะได้กลับมาเจอกันบ่อยๆ แล้วมาวาดเล่นด้วยกันนะครับ